สวัสดีครับเพื่อนๆครับ SSC Timepiece นะครับ วันนี้ผมเชิญคุณไพรัตน์มาร่วมรายการเพิ่มอีกหนึ่งคนนะฮะ
ครับสวัสดีครับ <laughs> ขอเขา
เพราะตอนที่สองนี่เพื่อนๆจะเห็นผมอืมอืมอาอามาเพราะรู้น้อยไปหน่อยนะฮะ วันนี้ก็เลยเชิญอีกคนมาช่วยกันอืออืออาอาอีกคนนะฮะเพราะ
โอเคได้เลย
ดรตุ้ยแกพูดลึกเหลือเกินนะฮะ
อ่า
วันนี้เราจะมาคุยถึงเรื่องอะไรฮะดรตุ้ยฮะ
Independent Brand ครับ ก็คือวันนี้เราพยายามจะไม่ เราจะไม่ยังไม่เจาะลึกเหมือนเดิมนะครับ แต่คือเราจะพูดภาพกว้างๆว่าอะไรคือ Independent Brand อะไรก็เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมีการตัดต่ออินโฟกราฟิกให้ดูว่าแบบแบรนด์หลักๆของ Independent Brand ที่ทำไมเพื่อนๆต้องรู้จัก
แล้ว Independent Brand เนี่ยอะไรมันคือ definition อะ
อ่ะ
เมื่อก่อนเนี้ยเขาก็มีการพูดกันว่าก่อนที่จะมี micro brand มาเนี่ย Independent Brand มาประมาณสักคำศัพท์นี้มีมาสัก สามสิบ ปีที่แล้ว สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือเกิดขึ้นจาก watchmaker บางคน เช่นแบบฟิลิปดูฟูหรือวินนี่อัลแตพยายามทำนาฬิกาตัวเองแล้วรู้สึกว่าจากที่ฉันขายที่หลังบ้านตัวเองเนี่ย เริ่มมีตัวแทน เริ่มมีตัวแทนในโลก เริ่มไปขายอยู่ที่อเมริกาหนึ่ง shop อังกฤษหนึ่ง shop มีอาจจะมีเมืองไทยบ้างสิงคโปร์บ้าง พอมันเกิดเรื่องพวกนี้ขึ้นเขาก็เลยถามเรื่องจำนวนการผลิต
ครับ
จำนวนการผลิต เช่นว่าคุณจะต้องมีไม่เกินกี่เรือนต่อปี ซึ่งซึ่งเขาก็พยายามพูดว่า ถ้าพวกที่เป็นชื่อเลยจำนวนการผลิตก็ยังต่ำกว่า หนึ่งพัน เรือนอยู่ดีแต่มีบาง
อืม
independent brand ที่ผมต้องพูดว่า วันนี้พูดพูดชื่อให้ทางเพื่อนๆฟังก็ทุกคนก็พูดว่า โอ้ รู้จัก แต่ผมไม่กล้าพูดว่าเขาผลิตต่ำกว่า หนึ่งพัน เรือนแล้ว
อืม
แบรนด์ที่เราพูดถึงกันเนี่ย independent brand คน perception อีก perception หนึ่งของ independent brand คือแพง
อืม
ราคาถ้าต่ำกว่า ห้าแสนเนี่ย น่าจะมี Azimuth แบรนด์เดียว ที่เป็น independent brand ที่เหลือเนี่ยต้องเกิน
อืม
independent brand เลยเนี่ย ถ้าตามอดีตเราเลยเนี่ย ก่อนสัก ยี่สิบ ปีที่แล้วแล้วกัน เราพูด ยี่สิบ ปีที่แล้ว ถ้าเราไม่นับ watchmaker เรานับเฉพาะ independent brand เนี่ย ทางพี่ทั้งสองคงรู้จักอยู่แล้ว สี่ห้า แบรนด์ที่เป็นแกนหลัก Richard Mille
อ๋อ
Richard Mille ถือว่าเป็น independent brand ที่บอกกับตัวเองว่าตัวเองเป็น independent brand ที่มีมูลค่าและทรงอิทธิพลมาก
ครับ
แต่ Richard Mille เป็นแบรนด์หนึ่งที่ผมไม่กล้าพูดว่าคุณผลิตต่ำกว่า หนึ่งพัน เรือน
อืม
เพราะเขาอาจจะผลิตทั้งพันสองพันห้ามันแล้วแต่ แต่ independent brand มันจะไปจบโจทย์ง่ายๆว่า หนึ่ง มีแค่สองคอนเซปต์หนึ่งคืออวังกาดดีไซน์ต้องแปลก
หลุดโลก
ต้องเห็นปั๊บรู้เลยว่านี่คือ independent
อ๋อ
กับสองคือเครื่องต้องสุดยอดของเครื่อง ซึ่งไม่เคยมีใครได้ทำเครื่องแบบนี้มาก่อน
ต้องเป็นคนคิดขึ้นมาเองด้วยวะ
ส่วนใหญ่เป็นอย่างนั้น
อืม
โดยโดยเครื่องที่กลุ่มที่เป็นเครื่องคิดขึ้นมาเองเนี่ย โดยมักจะชอบใช้ชื่อตัวเองเป็นเจ้าของแบรนด์
อ๋อ
ถ้าเรามาคุยเรื่องง่ายก่อนก็คือกลุ่มของฝั่ง ฝั่งที่เป็นเครื่องพิเศษ แล้วก็แล้วก็เป็น Independent Brand ก็คือมีฟิลิปดูฟู วินนี่อัลแต โรเมนเกอร์ติเย แล้วก็ พาวโวโคไลเนน
แล้วอย่างปาเมจินี่นี่ใช่ไหมฮะ
พาเมจานี่ตอนนี้เป็น mass แล้วครับ
เป็น mass แล้วเหรอครับ
ใช่ครับ คือผลิตได้เกินเกินพันห้าร้อยเรือน
อืม
แล้วก็ เอ่อมีตั้งแต่ range ตั้งแต่แบบสมมุติ สองแสนห้าหมื่น คุณก็ซื้อได้จนถึงเรือนละ ห้า ล้าน แต่ถ้าพวก
ใช่
Independent Brand เนี่ย บางปีก็ออกแค่รุ่นเดียว แล้วก็ผลิตต้องรู้สึกว่าแบบ จองกันนานๆ อยู่กันน้อยๆ
อ้าวแต่อย่างดูฟูนี่เขาปีนึงผลิตนิดเดียวเองนะฮะ
ใช่ครับ เพราะว่าชื่อตามชื่อเนี่ย เมื่อกี้ที่เราพูดกัน สี่ คนเนี่ย ทั้งดูฟูวินนี่อัลแต โรเมนเกอร์ติเย่ โวโคไลเนนเนี่ยสี่คนเนี้ย พี่จ่ายตังค์วันเนี้ย ต่ำที่สุดก็คือ สิบสอง เดือนถึงจะได้ของ ต่ำที่สุดแล้ว
ครับ
อืม
ซึ่ง ในดูฟูเนี่ย ไม่ต้องพูดถึงเพราะดูฟูแก่แล้ว ก็คือปิด production เราจะเหลือจริงๆให้ให้เลือกวินนี่อัลแตวันนี้ ก็เหมือนจะเป็น consult มากกว่าแล้ว ไม่ได้ออกรุ่นนาฬิกาตัวเอง
อืม
ซึ่งมันก็จะเหลือแค่โรเมนเกติเย่กับโวโคไลเนนโรเมนเกติเย่ล่าสุดเมื่อก่อนโควิด เคยมาเมืองไทย ไม่มีบูติก คือเวลาที่ service ก็คือ พี เอ็ม ที The Hourglass ก็คือเป็นที่รับส่งอย่างเดียว
ครับ
อ่า
แต่ปีหนึ่งเนี่ย สามารถจองได้ในโควต้าประเทศไทยเนี่ย ประมาณ สี่ เดือนถึง หก เดือน เพราะเขาสามารถผลิตได้ปีหนึ่งประมาณ สองร้อยห้าสิบ เรือน ซึ่งหมายความก็เลยรู้เลยว่าถ้าพี่อยากได้ วันนี้พี่จองอีก สอง ปีพี่อาจจะได้
อืม
โดยราคาขั้นต้น ขั้นต้นคือเหมือนกับ beginner price อยู่ประมาณล้านหก เริ่มต้น
อืม
โรแมนเกติเย่
แล้วถ้าผมถามกลับไปหน่อยเนี่ยว่า Independent Watch กับ Micro Brand ล่ะฮะมันต่างกันยังไง
อืม
ความเป็น craftsmanship กับความเป็นชื่อของ independent มันจะต่างกับ micro brand มาก
ครับ
แม้แต่หน้าปัดที่เราพูดถึงโรเมนเกติเย่เขาจะสามารถสลักชื่อพี่ได้ทำเพื่อพี่มีการ test แล้วตัว watchmaker เนี่ยอยู่ ส่วนใหญ่ micro brand ไม่ค่อยมีคนไหน เป็นชื่อตัวเองครับ
ครับ
หมิงก็ไม่ได้เป็นชื่อเขา ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่การที่บอกว่าเป็น independent brand เนี่ย มันจะมีสมาคมผู้ทำ watchmaker ซึ่งสมาคมเนี้ยจะมี watchmaker จริงๆอยู่มาสัก สมมติบอกว่า สามสิบสอง คนที่เป็น top ของโลก
ครับ
ก็จะมาทำไมโคไอทำ independent brand อยู่ประมาณ ห้าหก คน
อืม
แต่วันนี้อ่ะสมมุติเรามองผู้ที่เป็นชื่อไปจบแล้ว พอเรามองสิ่งที่เป็น independent จริง ๆ เราจะต้องเข้าไปดูที่ช็อปที่พารากอน พี เอ็ม ที The Hourglass เป็นคนที่นำเข้าเยอะที่สุด แบรนด์หลักก็จะมี Urwerk ภาษาอังกฤษเรียก Urwerk ภาษาเยอรมันเรียก Uhrwerk
แหวก
ซึ่งเป็นการบอกผลเวลาเป็น Satellite
อืม
เอ็ม บี แอนด์ เอฟ Max Büsser and Friends ซึ่งทุกคนก็ดูอวกาศกันไปทุกวัน พี่เล็กคงเคยเห็นอยู่แล้ว Max คงรู้จัก Richard Mille ไม่ต้องถาม ทุกคนรู้จัก Richard Mille หมดนะจากบิ๊กป้อม
รู้จัก ทุกวันนี้รู้จักแล้วแน่นอน
อ่า ต่อมายี่ห้อที่เพิ่งมาเลย สี่ ปีเนี้ย วันนี้พี่เดินเข้าไปช็อปหยิบตังค์ไป สาม ล้านเขาก็ไม่ขายพี่ เอฟ พี Jones เอฟ พี Jones เนี่ยก็เป็น movement อีก ความพิเศษอยู่ที่ movement ไม่ใช่ความพิเศษที่หน้าปัดขนาดนั้น
อืม
และอีกแบรนด์หนึ่งที่คนพูดถึงกันตลอด แต่ช่วงนี้ก็เงียบๆนิดหน่อย The Bethune
อืม
เดอร์บีทูน
ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยเราจะเคยเห็นเพื่อนเราโชว์ว่ามีพระจันทร์ที่เป็นสีฟ้า
ครับ
นั่นก็คือแบรนด์ The Bethune
อืม
ส่วนแบรนด์อื่นๆเนี่ยที่เป็นแบรนด์รองๆของ Independent Brand เนี่ยก็จะมีการล้มหายตายจากอยู่บ้าง อยู่บ้าง เก็บตัวบ้าง เกิดบ้าง อย่างพี่เล็กก็มีเนี่ยครับ Manufacture Royal
ครับเห็นส่วนใหญ่เขาจะทำตูยองเป็นหลัก
ใช่ ก็คือเขาก็พยายามทำให้ดู craftsmanship in เอ่อ Manufacture Royal เงี้ย ปีหนึ่งสามารถขายได้ปีหนึ่งประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ เรือน
ครับ
แล้วก็พยายามจะบอกเลยว่าสำหรับสีเนี้ย สมมุติข้างในเป็นสีฟ้า ข้างในเป็นสีเขียว ก็จะทำแค่ สาม เรือนเนี้ยจบแล้ว ใครอยากสลักชื่อก็สลัก แล้วก็เปลี่ยน เปลี่ยนสี เปลี่ยนสี ออนไดไปเรื่อย แต่ในช่วงโควิดเนี่ยมีแบรนด์แบรนด์หนึ่งคือล้มไป แล้วก็เห็นเพิ่งกลับมาแต่ยังไม่แน่ใจว่า ผมผมจำไม่ได้ว่ากลับมาด้วยเจ้าของเป็นใครก็คือ เอช วาย ที
น่ะ
เอช วาย ที เนี่ยเป็นการบอกเวลาด้วยเหมือนน้ำมันกับน้ำ แล้วมันก็จะเป็นสีสี ซึ่งต้องบอกเลยว่าตอนที่มาเปิดตัวเมืองไทยเนี่ย เชื่อไหมว่าคนซื้อที่เมืองไทยนะ ต่ำๆต้องมีเกือบเกือบสี่สิบเรือนละ
โอ้โห
อืมก็จะคล้ายๆกับของ Resent ด้วยใช่ไหมฮะมีอีกแบรนด์หนึ่ง Resent
Resent เนี่ยเป็นเป็นการบอกเวลาด้วยหมุนหมุน
ที่ดูหน้าตาคล้ายๆกัน อืม
คือ Resent เนี่ยเมื่อก่อน Resent เคยเข้ามาด้วย เอส ที Dimension แต่ตอนนี้ก็ไม่มีทั้ง เอส ที Dimension และไม่มีทั้งแบรนด์ Resent ในเมืองไทย
ไม่มีตัวแทนแล้ว
ไม่มีตัวแทนละ ถ้าเราสนใจช่องเราสนใจก็เป็นตัวแทนเขาได้นะ ปีละสามเรือนผมคิดว่าคุยกันรู้เรื่อง
แล้วแล้ว Resent นี่เขาผลิต
คนละเรือนไหม
ก็ก็คือยังไม่ได้ศึกษาในรายละเอียดแต่ว่าก็คือ Resent นี่เขาผลิตจำนวนหนึ่งสักสักประมาณเท่าไหร่
เอ่อเท่าที่รู้อยู่ประมาณ สี่ร้อย เรือนครับ
อืม
คือเรนจ์จะอยู่ประมาณนั้นแต่ช่วงที่เขาเจ๊งไปผมไม่แน่ใจจริงๆว่า
ฮะ
production กลับมาใหม่เนี่ยจะเป็นยังไง เพราะเท่าที่เห็น ตอนนี้วิธีการมอง independent brand อีกอันหนึ่ง Speake Marin คืออีกแบรนด์หนึ่งที่เป็นตัวอย่าง
อืม Speake Marin
Speake Marin เนี่ย Peter Speake Marin เนี่ยเคยเป็นเจ้าของแบรนด์ ปรากฏคนที่ซื้อแบรนด์เขาไป คือเจ้าของ Tesco แต่ไม่ใช่ Tesco บ้านเรานะ Tesco ที่ฝรั่งเศส เอ้ย Carrefour ที่ฝรั่งเศส
ที่ อ๋
Carrefour ขอโทษ Carrefour ซื้อไป
อคาฟูอ่าคาฟูที่ฝรั่งเศส
เสร็จ ซื้อไปเสร็จ จากที่เขาออกรุ่นหนึ่งแบบไม่รู้กี่เรือนอ่ะ ผมก็เปลี่ยนให้เหลือรุ่นละ ยี่สิบแปด เรือน ก็ทับ ยี่สิบแปด ทับ ยี่สิบแปด มันก็เลยดู independent ไง มีขายที่ไหนในโลกดี สมมติขายแค่ สิบสี่ ประเทศประเทศละสองเรือนก็จบแล้ว
อืม อ๋อ
ก็หมดแค่นั้น ไม่ต้องทำเยอะ มีแบรนด์หนึ่งที่วันนี้ต้องน่าจะสนใจมากๆ แล้วคนที่เล่น ไอ จี เพื่อนๆที่ดูแล้วเล่น ไอ จี บ่อยๆ ดูตามเว็บเมืองนอกเนี่ย คือแบรนด์ Czapek
อืม
Czapek เนี่ยที่พูดเป็นตำนานมากๆเนี่ย เพราะเมื่อก่อน Czapek เคยอยู่กับ Patek Philippe อะไรก็ว่าไปเรื่องของเขา แต่วันนี้ Czapek เป็นอะไรที่การตลาดเกี่ยวกับ โซเชียลมีเดียพอมันนำคนรู้สึกอยากได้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  แต่เมื่อไหร่ที่เริ่มรู้สึกอยากได้ แล้วมีให้พี่เล็กแค่ทั้งประเทศไทย ยี่สิบ เรือนพี่รู้สึกไง
อืม
ทุกคนก็แย่งกันซื้อ
ก็ต้องแย่ง
ใช่ ซึ่งวันนี้ชาเป็กในปี สองพันยี่สิบสอง ในคลิปน้องออกอยู่แล้วล่ะ ก็คือ Pendulum จะเป็นผู้แทนจำหน่ายคนใหม่ของชาเป็กก็คือหมดแล้ว
อ๋อ อืม
ยี่สิบสี่ เรือนโควต้าประเทศไทยคือหมดแล้ว ไม่ต้องไปถามนะครับ ไม่ต้องไปหา ทุกวันนี้บอกว่า H Moser เนี่ยอยู่กับ Pendulum ผมเคยคุยกับทางเจ้าของ
อืม
เจ้าของ H Moser แล้วก็คุยทาง Pendulum เขาบอกว่า H Moser ขายดีมาก ขายดีจนแบบ ปีหนึ่งขายเฉพาะที่เมืองไทยเนี่ย ขาย หกสิบ กว่าเรือน
อืม
จนพอหมดโควต้าของประเทศแล้วอ่ะ ไม่งั้นเราจะไม่มี allocation ไปให้ประเทศอื่น
นะ
ความเป็น independent brand เนี่ยมันเลย มันเลยวันนี้เป็นสิ่งที่ทำไมผมถึงอยากให้พี่ๆ แล้วก็เพื่อนๆที่ฟังดูชมอยู่เนี่ย น่าสนใจคือ independent brand เนี่ยพยายามตั้งตัวเองเหมือนรูปภาพ ผลิตให้น้อย ซื้อให้ยาก มูลค่าอยู่นาน
อืม
แต่ปัญหาคืออะไร liquidity ต่ำ
อืม
ถ้าไม่เจอคู่รัก ก็ขายไม่ออก
อ่าฮะ
แต่ถ้าเจอคู่รักมันก็ง่าย
อืม
คุณ ตุ้ยอาจจะต้องอธิบายหน่อยนะฮะ liquidity นี่ถ้าไม่ใช่คนในวงการเขาอาจจะฟังไม่เข้าใจนะฮะ
งั้นคุณเล็กช่วยอธิบายผมนิดนึง
การจะเปลี่ยนแปลงเป็นเงินสดนะครับ
อืม
ความหมายก็คือว่าถ้าสมมุติว่าเราถือเงินสดอยู่แน่นอนก็เงินสดต่อเงินสด ถือเป็นทอง ก็อยากจะเปลี่ยนเป็นเงินสดก็ง่าย แต่ถ้าเราถือเป็นของเนี่ยบางสิ่งบางอย่างเนี่ย
ใช่
liquidity มันต่ำก็ความหมายก็คือว่ามันจะเปลี่ยนเป็นเงินได้ แต่มันต้องหา คนที่ชอบจริงๆ
อืม
เนื้อคู่อะนะฮะ
เนื้อคู่
คือการขายต่อนั่นเอง
ใช่
ใช่การ
นะ
ขายต่อยาก
ขายต่อมันก็จะยาก
ครับ
ก็ ประเทศไทยกับประเทศสิงคโปร์ว่าวันนั้นเพิ่งคุยก็ยังตลกอยู่เรื่องหนึ่งก็คือไม่ไม่รู้เคยได้ยินยี่ห้อนี้กันไหม Roland Ferrier Roland Ferrier เนี่ยเป็นหน้าตาเหมือนสองเข็มครึ่งธรรมดาเลยแต่เครื่องนี้วิจิตรการมาก
ครับ
ก็เป็นแบบพยายามปิดเครื่องแบบแนวเยอรมันขัดเครื่องดีๆ
อืม
เมืองไทยเนี่ยไม่ต้องต่อคิว เพราะว่า พี เอ็ม ที เขาให้ซื้อโรเมนเอ่อเดี๋ยวออกพูดไปแล้วเดี๋ยวบอกว่าซื้อนี่แถม Rolex ก็ไม่ใช่ฮะต้องแบบเป็นลูกค้า วี ไอ พี เขา มีขายในตลาดมือสองบ้านเราขายไม่ออก แต่อยู่สิงคโปร์เนี่ยต้องต่อคิวซื้อ Roland Ferrier เพราะว่าผลิตได้น้อยครับ ปีหนึ่งอยู่เมืองไทยได้อย่างมากก็โควต้าอยู่ประมาณ แปดถึงสิบสอง เรือน หรือว่าอีกแบรนด์หนึ่งที่เคยเข้ามาแล้วก็สร้างความฮือฮาก็คือ Greubel Forsey Greubel Forsey เนี่ยเป็น อีกแบรนด์ที่เป็น independent ที่เมืองไทยมีโควต้าปีละสองเรือน แต่ในการเรือนหนึ่งเนี่ยอยู่ประมาณ สี่สิบ ล้านถึง ห้าสิบ ล้าน
โอ้โห
ประเด็น
อันนี้ไม่เคยได้ยินเลย
Greubel Forsey เนี่ยประเด็นปัญหาคือ ตัวแทนจำหน่ายเนี่ย ขายแค่ปีละ หนึ่งถึงสอง เรือนก็คืออยู่ได้ละ แต่คำถามคือลูกค้าที่จะซื้อเนี่ยเป็นใคร
อืม
แล้วต่อมาคือพอคุณไปซื้อเรือนพวกนั้นเสร็จไปขายยังไงต่อ Independent brand มันมีความพิเศษตรงนี้ ที่เราบอกเลยบอกว่ามันต่างกับ micro brand ยังไง อย่างแรกคือราคาที่มันแบบสุดลูกหูลูกตา ออกมาคือสิ่งที่รู้สึกว่ามันบ่งบอกตัวตนของคนซื้อมากๆ ซึ่งทุกวันนี้ Independent Brand เนี่ย ยังถือว่าเป็นแบรนด์ที่ยังถือว่าเป็นกลุ่มก้อน ที่เล่นแล้วเนี่ย มีสิทธิ์มีกำไรนะ
แต่อาจจะต้องรอนานหน่อย
ฟังแล้วเหมือนจะไม่จริง มีสองเรื่อง เรื่องแรกคือรอนานหน่อย กับเรื่องที่สองคือ ถ้าคุณเข้าใจตลาด auction หรือตลาดประมูลระดับโลก
อืม
บางครั้งโลกเราอ่ะ จะมีการส่ง บางชิ้น Timepiece ชิ้นดีๆอ่ะมาที่เมืองไทย แล้วไม่มีคนเอา ล่าสุดเนี่ย Bulgari อ่ะเทปที่แล้วเราพูดถึง Bulgari แอล วี เอ็ม เอช
ครับ
X กับ เอ็ม บี แอนด์ เอฟ
อื ม
Bulgari X กับ เอ็ม บี แอนด์ เอฟ นะเป็นโดม
อืม
แล้วมี พลอยอยู่ข้างใน คนไทยขอซื้อกันอยู่ประมาณ เท่าที่รู้ waiting list อยู่ประมาณเจ็ดคน แต่เรามีโควต้า เรือนเดียว วันนี้ในการเรือนนั้นสมมติซื้อที่ สี่ ล้านบาท
ครับ
อีก สอง ปีข้างหน้าผมเชื่อว่างานประมูลต้องเกิน สี่ ล้าน
ตัว เอ็ม บี เอ็น เอฟ เนี่ย
อ่า
รูปทรงเนี่ยเขาจะ เหมือนจะเปลี่ยนไปตลอด
อ่า
แล้วก็จะเหมือนกับจะมีสิ่งแปลกๆใหม่ๆมาฝากเสมอๆเขาเขาเขามีจุดยืนอะไรของเขาไหมฮะ
เอ็ม บี แอนด์ เอฟ เนี่ยเราย่อมาจาก Max Büsser and Friends Max เนี่ยไม่ใช่ watchmaker ตัว Max เองเนี่ยเป็นประมาณแบบคนออกแบบนาฬิกา แต่พวกเราเรียกกันว่ามันคือ good marketer
อืม
มันเป็นคนที่ marketing เก่งมาก Max เนี่ยเคยทำงานกับ Harry Winston ก็คือทำ Opus ถ้าเราเคยได้ยิน Harry Winston ตัวที่เป็น Independent Watch ของ เอ่อ Harry Winston มันชื่อ Opus ซึ่ง Max เคยทำงานกับพวกเขาอยู่ Max ก็จะเลือกศิลปินทุกๆ รุ่น โดย Max จะแบ่งลายตัวเองตอนนี้เป็นสามละสี่ลาย ลายแรกเนี่ยเราเรียกว่า เอช เอ็ม เอช เอ็ม คือลายที่พี่เล็กเห็นว่าทำไมหน้าตามันประหลาดจังวะ บางอันเหมือนกบ บางอันเหมือนหมี
อืม
บางอันเหมือนบูลด็อก
อืม
เขาจะพยายามพูดว่า เอช เอ็ม เนี่ยมันคือความฝันในวัยเด็กเขา
อืม
ต่อมาคือ แอล เอ็ม แอล เอ็ม เนี่ยตอนนี้เป็นสิ่งที่คนพูดถึงเยอะมาก แอล เอ็ม เนี่ยคือรุ่นที่เป็นทรงกลม แล้วชอบมี flying บางอย่าง flying tourbillon flying ฟังนู่น flying นี่
อืม
มันคือทรงกลมแต่เป็น แอล เอ็ม ต่อมาวันนี้สิ่งที่แมททำแล้วคนทั่วโลกต้องหันไปมองเขาคือ Mad One ผมไม่ขายนาฬิกา ผมให้คนที่มี เอ็ม บี แอนด์ เอฟ มีสิทธิ์ซื้อนาฬิกาผมในราคาต่ำแสน
อืม
แล้วโคโนยี่สิบสี่ก็ไปปั่นกันที่หนึ่งล้าน รุ่นนี้ผมก็มีอยู่สองเรือน อย่างนี้ แล้วสุดท้ายก็คือสิ่งที่ Max collab นาฬิกาตั้งโต๊ะนาฬิกาแขวนนาฬิกาอะไรก็แล้ว แต่ก็ไป collab กับคนนู้นคนนี้ เพื่อให้เกิดอะไรขึ้นมา
อืม
Max มีคอนเซปต์ว่าทุกปีออกรุ่นละ ปีละ หนึ่งถึงสอง รุ่น
อืม
แล้วทุกอย่างเป็นเตะ แล้วอยากจะทำ minor change ก็คือทำตัวเดิม เปลี่ยนสีเปลี่ยนอะไรขึ้นมา ซึ่ง คอนเซปต์ของ Max เนี่ยสิ่งที่ผมว่าเขาเกิดขึ้นได้เลยตอนนี้คือ Max มีบูติกแล้วที่ไต้หวัน
ครับ
ก็คือแกลเลอรี่ของ Max แล้วก็ขายทุกอย่างที่เป็น Max เหมือนกับเขาตั้งตัวเป็นศาสดาแห่งคนมีแบบเป็นแฟนคลับอะ รู้สึกว่าเออซื้ออะไรของ Max แล้วก็ดีแล้ว Max เป็นคนแรกนะครับ ในโลกที่บอกกับเว็บ Official ตัวเองเลยว่าใครเบื่อนาฬิกาผมผมรับซื้อคืน
อืม
ในราคา retail อะลดเท่าที่รู้คือ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งหมายความว่าพี่ซื้อนาฬิกาเขาอะยังไงการันตีแล้วว่า สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เขารับซื้อ แล้วเขาจะไป refurbish แล้วขายใหม่ในเว็บเพราะเขาพูดว่านาฬิกาเขามีแค่แปดสิบแปดเรือนนาฬิกาเขามีแค่หนึ่งร้อยห้าสิบเรือนนาฬิกาเขามีแค่หนึ่งร้อยหนึ่งเรือน เขาไม่มีสิทธิ์ผิดผลิตขึ้นมาใหม่แล้ว
อืม
เขาอยากให้นักสะสมคนอื่นจะมาผ่านเขาก็ได้หรือผ่าน Sotheby's Christie ก็ว่าไป ซึ่งตอนนี้แบรนด์ที่ทำอย่างนี้ก็มี Urwerk ทำแล้ว เอ็ม บี เอ็น เอฟ ทำแล้ว ในการทำ ในการหมุนเวียนเราเรียกงั้น
ครับก็ M เอ็ม บี เอ็น เอฟ นี่เท่าที่ผมทราบนี่คุณตุ้ยก็มีเรือนหนึ่ง
ใช่ครับ
ว่างๆเอามาฝาก แฟนๆรายการด้วยนะครับ
เอามาโชว์กันหน่อย
ได้ครับก็วันนี้ พี่ไพรัตน์มีคำถามอะไรไหมครับ
ก็มี Azimuth
Azimuth โอเคครับ
ที่เป็นเข้าใจว่าเป็น Independent Independent Brand อีกตัวหนึ่งที่ที่ดรตุ้ยมีประสบการณ์
ครับ ครับ
โดยตรง
ครับ
ฮะ ไม่แน่ใจว่าตอนนี้นี่ อัปเดตจะเป็นยังไงบ้างครับ มีตัวไหนใหม่ๆไหมครับ
ทิศทางของ Azimuth ตอนนี้เท่าที่ผมรู้ปีนี้นะครับจะออก Landship ตัวใหม่ซึ่ง Landship เนี่ยหน้าตามจะเหมือนรถถัง
อ๋อ
ใส่ยากๆหน่อยนะครับแต่ก็ไม่รู้ขายดีเหลือเกินเพราะว่าที่ขายดีไม่ใช่อะไรครับทั้งโลกมีแค่หนึ่งร้อยห้าสิบเรือน
อ่าฮะ
<laughs> ไม่ได้บอกว่าเราขายทั้งหมด หนึ่งแสนห้าหมื่น เรือนไม่ใช่นะครับ
อ่า
มีหนึ่งร้อยห้าสิบเรือนเออเอ่อ allocation มาอยู่ที่เราอย่างมากก็สิบเรือนสิบห้าเรือน
ครับ
อย่างพี่เล็กนี่ก็เป็นคนที่สะสม Azimuth เยอะนะครับล่าสุดที่ออกกาฟิลเข็มเดียวเนี้ย
อืม
โควต้าประเทศเราสิบเรือน
อ๋อ
ก็ขายโซเอาหมดประมาณนั้นครับ
ครับดูน่าสนใจด้วยเพราะผมส่วนตัวเนี่ยผมเป็นคนที่ชอบอะไรที่มัน ไม่ไม่ไม่ mass มากอะไรอย่างเงี้ยฮะเพราะฉะนั้น independent brand นี่
โดยส่วนตัวผมนี่เป็นคนที่เล่นอะไรแล้วเล่นลึกฮะผมกลัวมากเลย Independent เนี่ย กลัวแล้วไปแล้วมันจะถลำ
ประมาณ
แล้วมันจะกูไม่กลับ
ประมาณว่าร้อยล้านก็ไม่อยู่
ไม่อยู่แน่นอน น่ากลัวเนี่ยนะฮะดรตุ้ยก็มาก็เล่าให้เราฟังนะฮะเกี่ยวกับตลาด Independent นะครับก็เป็นยังไงบ้าง Independent เนี่ยเพื่อนๆสนใจไหมฮะถ้าสนใจเนี่ยมาพูดคุยเพิ่มเติมได้นะฮะถ้ารายการเราเกิดฮิตๆขึ้นมาเนี่ยเราจะมี จัด เจอแฟนคลับนะฮะก็ถึงเวลาก็มาถามดรตุ้ยได้แต่นั่นหมายความว่าต้องฮิตนะฮะถ้าไม่ฮิตก็จบข่าว ก็ชอบไม่ชอบรายการเราก็
ก็ช่วยกดชอบไว้นะครับ ขอบคุณมากครับอุตส่าห์ฟังมานะครับ
กดชอบอย่างเดียวนะฮะ ถ้าชอบก็กดกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับอยากให้เราเอาเรื่องไหนมาคุยก็ คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับผม
ครับขอบคุณครับ
ก็สำหรับตอนนี้เราก็ลากันไปแค่นี้นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ